ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มากระตุ้นครับมานะครับจับบังโม่ซะหน่อยครับ Mbeumo นะครับก็ผมไปสุ่มได้ในคลิปก่อนนะทุกคนในคลิปนี้ก็จะทำการลง rank หรือว่ารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับพร้อม full แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับก่อนเกมวันพรุ่งนี้ด้วยนะวันอาทิตย์นะครับประมาณห้าทุ่มครึ่งนะจะพบกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคน คนละหนึ่งไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับบังโม่นะครับในร่างนี้ก็สูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสามนะครับอายุยี่สิบหกปีถนัดเท้าซ้ายนั่นเองนะครับผมเอาไปลงเล่นนะครับ ห้าเกมนะทุกคน ยิงไปแปดประตูแล้วก็แอสซิสต์อีกหนึ่งนะครับลุยแรง นะฮะบอกเลยดิวิชั่นตึงๆนะฮะ ก็มาเป็นสายเขียว Player of the Week ในซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็เล่นได้ทั้งหมดนะครับสี่ตำแหน่งด้วยกันที่ค่าพลังไม่ลดนะครับมา Goal Poacher นะสไตล์นะครับเป็นสไตล์หลัก Overall Rating นะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง ฟอร์ม A นะถึงจะได้หนึ่งร้อยหนึ่งสูงสุดแล้วนะครับเกมรุกแปดสิบแปด ball control dribbling นะฮะอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็จะมีจบสกอร์ finishing นะครับอยู่ที่เก้าสิบนะครับแล้วก็จะมี speed speed ต้นนะครับเก้าสิบสอง เก้าสิบสามยิงแรงอยู่ที่เก้าสิบนะครับทุกคนโอ้โหก็ถือว่าครบเครื่องนะ ในเรื่องความเร็วแล้วก็จบสกอร์ยิงแรงนะครับ skill นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะมี double touch มี turn นะครับ show control long range curler long range shooting first time shot one touch pass นะครับ ก็จะเป็น dribbling crossing นะครับ cross ball ได้นะฮะ outside curler แล้วก็ fighting spirit ไม่สามารถเพิ่ม skill ได้ นั่นเองนะครับทุกคน ผมก็จะทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับแบบเต็มเกมกับสไตล์ Weak Counter นะครับโค้ชอลองโซนะครับกับ full แมนยูตึงๆแบบนี้แล้วก็ตัวสำรองนะครับ แมนยูทั้งหมดแบบนี้นะครับสายเขียวมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับทุกคนโอ้โหผมก็มี สองคนเท่านั้นนะสำหรับสายเขียวผมนะครับ เออผมก็เอาลง นะครับทั้งสองคนเลยมาติเนียนนะครับฟอร์ม A ก็หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับว่าจะโหดแค่ไหนสำหรับบังโมนะครับทุกคน ไปดูในเกมกันเลย นี่นะครับแล้วก็จับสุ่มแรงแล้วก็ลงทีมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจับมายืนเป็น ซี เอฟ หน้าเป้าแบบนี้นะครับก็มาเป็นสไตล์ Goal Poacher หน้าเป้าอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมก็สุ่มได้อยู่นะเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เป็นสไตล์ Hole Player นะค่าพลังนะครับจะไปสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่านั้นนะสำหรับในร่างนั้น Hole Player นะครับในร่างนี้ผมก็ไปสุ่มนะครับร้อยที่สองนะครับก็ออกบังโม่มาเลยนะฮะโอ้โห เหมือนพี่โครู้นะว่าอยากได้ตัวนี้จังหวะนี้ดูก่อนครับยกมาเวนรูนี่ยกโอ้โหดูครับซัดซ้ายวอลเล่เข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับสำหรับบังโม่นะฮะเอมีโม่นะครับเปิดก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับ นี่ฮะนาทีที่แปดเท่านั้นนะครับยกก็สวยนะครับบอลเล่ด้วยซ้ายนะครับเอียงๆนิดหน่อยนะครับจบสกอร์นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับเอมมีโมนะครับในเรื่องการจบสกอร์นะครับแต่ว่าพยายามให้เข้าเท้าซ้ายหน่อยนะเออถ้าไป เข้าเท้าขวานะครับบอกเลยนะครับประสิทธิภาพ ลดแน่นอนนะครับยิงออกข้างแบบง่ายๆเลยนะเออทุกคนเออแต่ว่าถ้าเข้าเท้าซ้ายนะครับบอกเลยคมกริบนะครับทั้งยิงแรงแล้วก็จบสกอร์คมนั่นเองนะครับ ในการเลี้ยงบอลนะครับอาจจะ ดีอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับทุกคนนะก็ถือว่าเลี้ยงบอลพอได้นะครับแต่ว่าถ้าไปเลี้ยงจริงๆนะตัวไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะเออเลี้ยงไปเจอกองหลังคู่แข่งชนแบบนี้นะครับ balance ทรงตัวไม่ค่อยมากนะครับก็จะทำการ ให้เสียการควบคุมบอลได้นั่นเองนะครับก็พยายามทำชิ่งให้เพื่อนได้แบบนี้นะครับแล้วก็แทงทะลุช่องนะ ถ้าจะเอามายืนจริงๆนะครับแนะนำเป็นหน้าคู่ก็ได้นะใครใครที่เปิดได้ร่างนี้นะครับเอามายืนคู่เป็นเชสโก้แบบนี้นะครับหรือเป็นฟูลแมนเชสเตอร์นะฮะหรือว่าเป็นผู้ฟูพวก epic นะครับเอริกคันโตนานะครับเออหลายๆคนเวนรูนี่แบบนี้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับเอามายืนหน้าคู่นะครับถ้าเป็นหน้าเดี่ยวนะครับอาจจะโดดเดี่ยวจนเกินไปนะครับบางทีก็ ถ้าไม่ทำชิ่งนะครับก็ถือว่าถ้าเอาไปเลี้ยงนะครับไปชนกับกองหลังไม่ได้แน่นอนนะครับก็เพื่อวันทูแบบนี้บอกเลยนะครับหลุดแจ่มๆนะครับโดยมีความเร็วนะครับแล้วก็ในการ จบสกอร์ที่ดีนั่นเองนะครับสำหรับบังโมนะใครที่ เปิดได้นะครับก็มาเม้นมาแชร์กันหน่อยแล้วก็เอาไปเล่นนะครับเอาไปเล่นตำแหน่งไหนกันบ้างมาเม้นกันได้จังหวะนี้แทงมาอื้อหือนี่ครับ แต่ว่าแต่ว่าจอร์จเบสปั้นปั้นบังโมนะครับโอ้โหพลิกปุ๊บยิงจ่อๆแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ แล้วก็ลุ้นแฮตทริกไปเลยครับในเกมนี้ ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับนาทีที่สามสิบสามนะครับ สองประตูต่อศูนย์ไปเลยครับนี่ฮะ โอ้โห มาเพลินๆไม่ได้นะครับ สำหรับจอร์ดเบสนะครับก็ถือว่าเป็นตัว meta นะสำหรับผมนะครับบอกเลยตัวนี้นะครับทั้งผิวทั้งเร็วนะครับถือว่าครบเครื่องนะครับจบสกอร์ก็คมนะครับ โอ้โหแป๊บเดียวครับ โดนตีไข่แตกไปเลยฮะ หนึ่งประตูต่อสองครับนาทีที่สามสิบเก้านะครับ เวลาดีซะด้วยนะครับ บางคนก็แอบหวังให้เป็นดอโกอยู่นะทุกคน สำหรับแมนยูในสายเขียวนะครับในสัปดาห์นี้นะ อืมแต่ว่าบังโมนะครับก็มีมาแล้วแต่ว่าดอกูนะยังไม่เคยมานะสำหรับสายเขียวนะครับบางคนก็คาดหวังว่าจะเป็นแพทริกดอกูหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็มาเป็นบังโมนะครับในสไตล์ goal poacher หน้าเป้าแบบนี้นะครับเพราะว่าบังโมนะครับยิงหนึ่งนะครับ แพทริกดอกูนะครับก็ยิงหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นบังโมมานั่นเองนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ ในวันอาทิตย์นี้ก็ต้องลุ้นอีกนะครับเจอกับทีมจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะครับบอกเลย โอ้โหลุ้นยากซะเหลือเกินนะฮะ ก็หมดครึ่งแรกไปเลยครับเราก็ออกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์แบบนี้นะครับ จากบังโมทั้งสองนะครับการครองบอลของเราห้าสิบเจ็ดโอกาสจบห้าครั้งได้มาสองประตูนั่นเองนะครับโอ้โหชื่อทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับเด็กผีโอ้โห แบบนี้นะครับยอมกันไม่ได้จริงๆดาโลครับ ให้มาที่คาเซ เสียบอลไปครับผมพยายามครึ่งหลังนะครับพยายามจะให้ นะครับเอมิโมนะครับแฮตทริกนะครับพยายามยิงอีกสักหนึ่งประตูนะครับเพื่อปลดล็อกนะครับบางทีก็จะ เน้นจนเกินไป เอริกคันโตนาครับ คันโตนาวนหนึ่งทีแล้วก็มาที่เวนรูนี่อัมเมโมเอมิโมครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ มา พยายามจะปั้นอย่างเดียวนะครับ เพื่อให้รุนแฮตทริกสักหน่อยนะครับสักเกมมาหน่อยไหม
Que no bajen a recuperar.
แล้วก็เข้ามือฟานาซาครับรับสบายออกบอลยาวๆครับมาที่เอริกคันโตนา
Exactamente, cuando el rival pierda la pelota, los delanteros ya
เวนรูนี่ ไมโนครับเอเมโมแล้วก็เวนรูนี่ โยกกลับมาจ่ายมาที่เอเมโมครับได้พลิกพลิกวนวนโอ้โหยิงเลยจังหวะนี้ครับไม่มีจังหวะยิง เสียบอลไป คันโตนาครับชไนเดอร์ เจ้ามูเซล่าครับ เสียบอลไป เดียโกดาโลครับ เจอสไลด์ไว้ได้ครับแต่ยังได้ มาที่เอริกคันโตนาเวนรูนี่ เสียบอลไปให้กับฟังรายกาด เวทนี่ชไนเดอร์ครับ คอปปี้ไมนู ไมนูครับมาที่เอริกคันโตนาครับเวนรูนี่พลิกไม่ผ่าน จังหวะนี้ครับเจอสวนมา ไมนูครับไมนูจ่ายมาจังหวะนี้ครับ
Pero al técnico no
ชไนเดอร์
nada lo mal parado que quedó el equipo.
แล้วก็มาที่มาร์ติเนสครับมาร์ติเนสดักได้ออกบอล stunning มา เวนรูนี่ครับแทงมาเอริกคันโตนา คันโตนาโอ้โหเสียบอลไปครับนิดเดียว ไม่งั้นหลุดแน่นอน คาเซมิโร่ครับเดโกเดโล
Tenga la pelota lejos de su arco, me parece perfecto.
เวนรูนี่ครับจ่ายมาก็ติดครับเจอดักได้นะครับจะเน้นเอมมิโมไปหน่อยครับ แฟงลากาชไนเดอร์ เจ้าโมซาร่าครับเล่นกับชไนเดอร์จังหวะนี้ โนโน่ครับเมนเนส เมสซี่ เมสซี่ยังไงจังหวะนี้ช่วงท้ายเกมเขาต้องระวังต้องระวังฮาคิมมี่จังหวะยิงยังติดเซฟ ฟานาซาครับ แล้วก็จ่ายมาครับโอ้โหเขายังได้บุกอยู่ครับชไนเดอร์ชไนเดอร์ดับบันทัดซัด ยังปัดเอาไว้ได้อยู่ครับสำหรับฟันเดอร์ซาครับจังหวะนี้ เกือบหายเหมือนกัน เมสซี่ เมสซี่จะเปิดเตะมุมจังหวะนี้ ต้องระวังให้ดีครับเปิดมาครับบูโน่ครับต้องสกัดออกมาก่อน ฮาคิมี่ยิงมาครับ กาเซ
No está sellado ni mucho menos.
บูโน่ครับให้มาที่เดียโกดาโลครับ คันโตนาครับทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับมา ปิดท้ายไหมปิดท้าย ดับบรรทัดไม่ผ่านครับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเราก็เอาชนะไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งครับเสียดายมากๆนะครับไม่แฮตทริกของเอมิโมนะครับโดยรวมนะครับก็ถือว่าแจ่มนะครับถ้าเอามา full team บอกเลย ฟูใจดีมากๆนะครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน่าจะ ฟูใจมากสุดๆนั่นเองนะครับสำหรับเอมิโมนะครับในร่างนี้ก็มาสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองนะถ้าเป็นฟอร์ม A นะครับทุกคนนะถ้าฟอร์มตกน่าจะเหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยหรือว่าเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับทุกคนใครที่ลองเล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้างก็มาเมนมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Ser atacar por el centro.